โครงสร้างของดินนะครับ ก็จะพบว่าดินประกอบด้วยโครงสร้าง 3 ส่วน ส่วนที่เป็นช่องว่าง มีอากาศมาอยู่ด้านในช่องว่างนะครับ ส่วนที่เป็นเม็ดดินนะครับ ผมเขียนเป็นรูปสีขาวๆนะครับ ตัวนี้เป็นเม็ดดินนะครับ ส่วนที่เป็นช่องว่างก็จะปนด้วยน้ำกับดินนะครับ ตัวนี้เป็นรูปของจริงนะครับ เราเรียกว่าโครงสร้าง three phase diagram นะครับ หรือว่าส่วนประกอบของดินนะครับ เป็นแผนผัง 3 มิตินะครับของช่องว่าง ด้านล่างทั้งหมดนี้เป็นปริมาตรของทั้งหมดนะครับ ปริมาตรส่วนที่เป็นช่องว่างนะครับ เขาใช้ตัวด้านล่างนะครับ เป็น solid นะครับ หรือเป็นของแข็งนะครับ ก็คือ volume ของ S นะครับ เป็น solid ก็ได้ soil ก็ได้นะครับ เราย่อเป็นตัว S ปริมาตรส่วนที่เป็นช่องว่างก็คือส่วนนี้นะครับ เวลาเรามองออกเลยว่านี่คือโครงสร้างของดินนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามารับน้ำหนักนะครับ ส่วนที่จะยุบตัวก็คือส่วนที่เป็นช่องว่าง เวลาบอกตึกยุบตัวถ้าส่วนใหญ่เป็นช่องว่างมันเยอะทำใจไว้เลยว่าตึกหลังนี้ยุบตัวแน่นอน ถ้าดินของเราตั้งไว้บริเวณที่ช่องว่างเยอะ นะครับ ดินของเราด้านล่าง ตำแหน่งที่มองแล้วเนี่ย โซนสีดำเนี่ยเยอะมากนะครับ แสดงดินบริเวณนั้นอ่อนตัวมาก ระยะยาวเนี่ยยุบตัวแน่นอน